สูตรนี้เป็นสูตรที่ผสมแล้วใช้ได้เลยนะครับผมอัตราส่วนในการใช้นะครับ สิบซีซีต่อน้ำ หนึ่งลิตรนะครับฉีดพ่นนะครับทางใบนะครับก็จะใช้นมสดนะครับแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ผงชูรสครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับเราจะใช้นมสดนะครับหนึ่งลิตรนะครับ อัตราส่วนนะครับนมสดหนึ่งลิตรนมสดหนึ่งลิตรนะครับแล้วเราก็จะใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะครับหนึ่งขวดนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ผงชูรสนะครับ ห้าช้อนนะครับ ผสมให้เข้ากันนะครับจากนั้นก็นำมาใส่ขวดนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้ฮอร์โมนนมสดนะครับสำหรับบำรุงพืชผักนะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่ผสมแล้วใช้ได้เลยนะครับผมสำหรับวิธีการนำไปใช้นะครับเราจะใช้ฮอร์โมนนมสดนะครับ สิบซีซีต่อน้ำ หนึ่งลิตรนะครับสูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่ผสมเสร็จแล้วเราสามารถใช้ได้เลยนะครับ ห้าซีซีครับ สิบซีซี จากนั้นนะครับก็คน น้ำให้เข้ากันนะครับ ใส่เครื่องพ่นของเรานะครับ จากนั้นนะครับก็นำไปฉีดพ่นนะครับทางใบนะครับแนะนำให้ฉีดในช่วงตีห้าถึงแปดโมงเช้านะครับเพราะเป็นช่วงที่ฝัก ใบพืชเปิดนะครับพืชจะรับสารอาหารได้ดี